ขนมเค้กค่ะ แต่พอมาทำขนมไทยรู้สึกขนมไทยไม่ยากแต่ขนมไทยต้องใช้ความอดทนมากกว่า
อ่า
ใช้วิธีการเปิดร้านไปด้วยซ้อมมือไปด้วย พอลูกค้ามาคนหนึ่งลูกค้าคนนั้นก็ซื้อขนมอย่างหนึ่งแต่ว่าได้กินขนมเยอะมากค่ะ
อ่า
เพราะว่าเราทำเสร็จก็ให้เขาชิมว่าเขาโอไหมดีไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ให้ชิม อ๋อ
ชอบแบบไหนแล้วก็ทำแบบนั้นนะคะ ให้เห็นว่าถ่ายรูปแล้วน่ารัก
เอออันนี้ชอบตรงนี้นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วก็ดูเพลินๆสนุกสนุกดีนะอ่ะกิ้งไปแต่ไม่ดึงก็ไม่ออกเด้อ
อะไรค่ะ ใช่ค่ะนี่ได้แล้วค่ะสวัสดี
<laughs> ได้ไหมฮะ นี่ได้แล้ว
ทางเราก็สอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ เพราะว่าการเรียนขนมอะค่ะ การที่ไม่รู้มาก่อนเลย ดีกว่าที่รู้มาก่อนเยอะๆค่ะ
ดีกว่า
อย่าไป ลดความสำคัญของขนมไทยค่ะถ้าเราลดความสำคัญคือทำให้เราลดราคา
อืมอืม อืม
ลดต้นทุนขนมก็จะไม่อร่อย
อืม
หนุ่นนะคะทำขนมไทยสไตล์ฟิวชั่นค่ะ จริงๆ ขนมไทยไม่ยากนะคะ แต่ว่าขนมไทยมีประวัติศาสตร์ค่ะ แล้วก็มีความอร่อยทั้งแบบรูปรสกลิ่น มีเอกลักษณ์คือการอบควันเทียนที่ของชาติอื่นไม่มีหนูรู้สึกว่าอันนี้คือเสน่ห์ของขนมไทย ขนมไทยสไตล์ฟิวชั่นแบบร้านเสน่ห์ค่ะ ก็คือการที่นำขนมโบราณค่ะ มาเปลี่ยนรูปลักษณ์แต่ไม่ได้เปลี่ยนสูตรของความเป็นโบราณนะคะ เพื่อที่ว่าทำให้ขนมไทยมีความทันสมัยมากขึ้น ขนมไทยแบบโบราณส่วนใหญ่จะทำยากและใช้ระยะเวลาในการทำนาน หนูก็จะนำในวิธีการทำแบบเบเกอรี่เข้ามา เพื่อที่ว่าย่นระยะเวลาในการทำให้ทุกคนได้เข้าถึงได้ง่าย วันนี้หนูจะสอนทุกคนนะคะทำขนมเมนูทองเอกเสน่ห์จันทร์ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมารู้เกี่ยวกับเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้ขนมอร่อยมากขึ้นค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมจโรธนภัทรนะครับกับรายการโรงเรียนนานาช่างครับรายการที่จะมาแนะนำอาชีพต่างๆที่น่าสนใจครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการค้นหาอาชีพที่ใช่และเหมาะสมสำหรับคุณเองนะครับสำหรับอาชีพที่จะมาแนะนำในวันนี้นะครับก็คืออาชีพทำขนมไทยสไตล์ฟิวชั่นนะครับจากคนรุ่นใหม่ครับที่มีความหลงไหลในเสน่ห์ของขนมไทยโบราณนะครับแต่ว่าได้ใส่ไอเดียความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ต่อยอดทำให้ขนมไทยเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาที่แปลกใหม่ครับแล้วก็เป็นที่สนใจของทั้งคนรุ่นใหม่รวมไปถึงชาวต่างชาติด้วยและวันนี้ครับสำหรับใครที่อยากจะรู้นะฮะวิธีการทำขนมไทยเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับเพราะว่าคุณหนุ่นครับจะมาสอนเราทำขนมไทยด้วยบอกเลยว่าไม่ยากอย่างที่คิดนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปหาคุณหนุ่นกันเลยดีกว่าครับ ว้าวหูยบรรยากาศร้านน่ารักมากๆเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาเจอคุณหนุ่นฮะ
หนุนเองค่ะ
อ๋อนี่คุณหนุ่นอยู่นี่
ค่ะ
<laughs> เฮ้ยตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
เตรียมขนมค่ะ
เตรียมขนมไว้
ทำขายค่ะ
แหม่นึกว่าจะให้ผมชิมซะอีก
หนุนเตรียมไว้ให้แล้วค่ะ
อ๋อคือเซตตรงนี้เลยใช่ไหมคุณหน้าตาน่ากินมากๆเลยฮะที่เตรียมไว้ตรงนี้มีอะไรยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ
คุณหนุ่นลองแนะนำผมนิดนึง
ได้เลยค่ะงั้นเริ่มจากเมนูนี้เลยนะคะเป็นขนมถ้วยไข่ดาวค่ะก็คือจะเป็นขนมถ้วยแบบโบราณนั่นแหละค่ะแต่ว่ากะทิค่ะเราแค่จะเปลี่ยนเป็นกะทิหน้านวล
นี่ขนมถ้วยไข่ดาว ครับ
จากที่เอาไปนึ่งเอามากวนค่ะแล้วก็จะทำเป็นเหมือนไข่ขาวแล้วก็ข้างบนจะเป็นสังขยาค่ะ
อืม อ๋อโอ้น่ารักน่ารักอ่ะมีอะไรต่อครับ
อันนี้นะคะเป็นเซต signature ค่ะ
ครับผม
ก็จะประกอบไปด้วยขนม9อย่างค่ะก็คือมันเกิดจากการที่ลูกค้าอยากกินขนมทุกอย่างเลยค่ะ
อ่า ครับ
แล้วก็ดังนั้นลูกค้าก็เลยจะเลือกเองค่ะว่าวันนี้อยากกินอะไร
อ่า แล้วเก้าอย่างนี้มีอะไรยังไงบ้างครับ
9อย่างนี้นะคะก็จะมีทองเอกแล้วก็เสน่ห์จันทร์ค่ะ
เสน่ห์จันทร์อ่ะ
อาลัว
อาลัว
แล้วก็สัมปันนีค่ะแล้วก็จะมีขนมถ้วยไข่ดาวเปียกปูนเผือกกะทิสดค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เป็นบุหลันด้านเมฆค่ะ
อ่ะแล้วอยู่ที่ในจานตรงนี้เหรอฮะ
เป็นขนมต้มนะคะไส้กระฉีกอบควันเทียนค่ะ
อ๋อขนมต้ม ครับ
ส่วนตัวนี้นะคะเป็นขนมเหนียวค่ะเป็นขนมเหนียวของโบราณนั่นแหละค่ะแต่แค่เรามาปรับให้มันเป็นเหมือนขนมเหนียวดังโงกค่ะ
อ๋อ ครับ อืม ขนมเหนียวดังโงะเออตอนแรกผมจะถามเหมือนขนมญี่ปุ่นเลยอ่ะ
ใช่ค่ะบางคนก็บอกเหมือนลูกชิ้นปลาวัยรุ่นยุคนี้ค่ะก็คือเขาจะไม่รู้จักขนมเหนียวแต่เขาจะรู้จักขนมเหนียวดังโงก
อืม อ๋อ ไม่รู้จักขนมเหนียวแล้วนะแต่รู้จักขนมเหนียวดังโงะนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องขอชิมก่อนเลยดีกว่า
ใช่ เชิญเลยค่ะ
นะฮะให้ชิมตัวไหนก่อนดีครับ
เริ่มจากขนมถ้วยก่อนเลยก็ได้ค่ะนี่ค่ะ
ขนมถ้วยก่อนเลยนะ อ่ามา อืม อร่อยกะทิข้างหน้าคือมันนวลมันเนียนแล้วก็คือความเค็มๆของกะทิคือมันหอมมากอ่ะต่อไปครับ
ขนมเหนียวดังโงกค่ะ
ขนมเหนียวดังโงะดู
เขาก็จะคลุกด้วยมะพร้าวทึนทึกค่ะแล้วก็มีราดคาราเมลน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็โรยที่ข้าวพองค่ะ
อ่า ครับ อือหือ เหนียวนุ่มหนึบหนับหอมหน้าตาก็ดีรสชาติก็ดีด้วยคือแบบถ้าเกิดเป็นวัยรุ่นมาเจออย่างนี้นะถ่ายรูปลงโซเชียล
ค่ะ
แล้วคนก็อยากจะกินตามด้วยโอ้โหสุดยอดอ่ะอันนี้คือชิมคร่าวๆก่อนเนี่ยผมถามคุณหนุ่นนิดนึงเป็นไงมาไงฮะถึงได้มาทำเป็นขนมไทยฟิวชั่นแบบนี้ครับก่อนหน้านี้เราทำอะไรมา
ก่อนหน้านี้หนุ่นทำเป็นขนมเค้กค่ะคือหนุ่นเปิดร้านขนมเค้กมาก่อนเพราะว่าหนุ่นจบทางด้านเบเกอรี่มาแต่พอหนุ่นทำมาสักพักอะค่ะก็เริ่มรู้สึกว่าหมด
อืม ครับ
passion ในการทำขนมเค้กเพราะว่าเราทำซ้ำๆๆๆทุกวัน
อ่า
หนุ่นก็มานั่งคิดกับเพื่อนค่ะแล้วเราก็มาเจอที่ถนนแถวๆถนนข้าวสาร
อืม
แล้วหนุ่นก็เลยรู้สึกว่า งั้นเดี๋ยวเรามาทำขนมไทยไหมเพราะว่าย่านถนนข้าวสารมีแต่ข้าวเหนียวมะม่วงเรารู้สึกว่าทำไมคนไม่ค่อยสนใจขนมไทยกันเลย
อืม อืม
แล้วเราก็เริ่มศึกษาค่ะ
ครับแสดงว่าเรามองเห็นโอกาสที่จะเติบโตในละแวกนั้นในตอนนั้น
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วเราไปศึกษายังไงฮะจากที่แบบทำเป็นเบเกอรี่ที่เป็นขนมต่างชาติมา
เริ่มจากการที่ไปที่ศูนย์ฝึกอาชีพเป็นเรื่องง่ายๆเลยค่ะ
อืม
ไม่ต้องเสียเงิน คุณครูคนสอน มีประสบการณ์ที่เคยเรียนในวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนเราก็ไปเริ่มศึกษากับเขา
อืม ครับ
แต่เรามีพื้นฐานการทำขนมอยู่แล้วดังนั้นคือเราก็จะเร็วกว่าคนอื่น
ครับ อืม
แล้วเราก็เริ่มเรามาฝึกเองกันที่บ้านค่ะพอเราเริ่มเปิดร้านค่ะ
อืม
เพราะว่าเราอยู่ในย่านนั้น ค่าเช่าก็ต้องแพง เราต้องรีบเปิดเร็วใช่ไหมคะ
อืมอืม
ใช้วิธีการเปิดร้านไปด้วย
อืม
แล้วก็ซ้อมมือไปด้วย พอลูกค้ามาคนนึง ลูกค้าคนนั้นก็ซื้อขนมอย่างนึง แต่ว่าได้กินขนมเยอะมากค่ะ
อ่า
เพราะว่า
อ่า
เราทำเสร็จก็ให้เขาชิมว่าเขาโอไหมดีไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ให้ชิม อ๋อแล้วระหว่างที่ทำขนมเค้กเป็นเบเกอรี่กับขนมไทยอันไหนยากง่ายกว่ากัน
ในส่วนตัวถนัดขนมเค้ก
อ่ามากกว่า
มากกว่าแต่พอมาทำขนมไทยรู้สึกขนมไทยไม่ยากแต่ขนมไทยต้องใช้ความอดทนมากกว่า
อ่า
แล้วก็ได้ผลผลิตในการทำออกมาน้อย
ครับ ทำไมถึงยังลุยต่อกับขนมไทยเพราะว่าฟังดูแล้วเนี่ยข้อดีข้อเสียเหมือนขนมเค้กมันน่าจะ flow ไปได้ง่ายกว่า
รู้สึกว่าท้อหลายทีแล้วค่ะ
อ๋อ
แต่ในส่วนตัวแค่รู้สึกว่าต่อให้เราไม่ได้ขายขนม เรายังมีความรู้ที่จะต้องมาสอนให้คนอื่นได้
อ่า จากเราขายกลายเป็นว่าตอนนี้อีกหนึ่งอาชีพจากการเรียนรู้ขนมไทยก็คือการสอน
สอนใช่ค่ะ
นะครับโอเคมาถึงขนาดนี้แล้วนะฮะวันนี้เดี๋ยวคุณหนุ่นเนี่ยจะสอนผมทำอะไรดีครับวันนี้
ทองเอกและเสน่ห์จันทร์ค่ะ
ทองเอกก็คือนี้นี
ใช่่
แล้วก็เสน่ห์จันทร์คือตัวนี้
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมหรือว่าน้องๆที่ดูอยู่นะฮะแล้วก็อยากจะรู้วิธีการทำขนมไทยแบบนี้เผื่อเอาไปเป็นอาชีพติดตามให้ดีเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ขอชิมก่อน อร่อย เอาล่ะก่อนที่เราจะมาเรียนทำขนมไทยจากคุณหนุนนะฮะถามก่อนนะครับว่าขนมไทยฟิวชั่นเนี่ยมันคืออะไรครับมันต่างจากขนมไทยดั้งเดิมยังไงฮะ
ขนมไทยฟิวชั่นก็คือการที่ผสมผสานกับของตะวันตกอะค่ะเข้ามาสำหรับหนุ่นนะคะ
ครับ อืม
อาจจะเป็นการผสมผสานวิธีทำเป็นผสมผสานรูปลักษณ์
อ่ะ ครับ แล้วเราไปเอาแรงบันดาลใจในการพัฒนาปรับปรุงขนมแต่ละอย่างให้มันเป็นฟิวชั่นจากไหนบ้างครับ
ด้วยความที่ชอบดูค่ะ ชอบดูรีวิวขนมแต่ว่าเราเป็นคนรุ่นใหม่เราก็ไม่สามารถรู้ได้หรอกค่ะว่าในสมัยแต่ก่อนอ่ะเขามีรูปลักษณ์ที่แท้จริงเป็นแบบไหนชอบแบบไหนแล้วก็ทำแบบนั้นนะคะ
อืม อืม อืม
ให้เห็นว่าถ่ายรูปแล้วน่ารัก
เอออันนี้ชอบตรงนี้นะครับแล้วช่วงแรกๆที่เราทำนี่ผลตอบรับโอเคเลยไหม
นะคะ แรกๆก็คือยังค่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งใหม่
อ่า
เพราะว่าขนมไทยหรือคาเฟ่ขนมไทย
ครับ
ยังไม่ได้รับการตอบรับในสมัยนั้น
เยี่ยมเลยนะฮะมา เรามาดูวิธีการทำกันดีกว่านะครับวันนี้อย่างที่บอกไปว่าคุณหนุ่นจะมาสอนทำนี่เลยเป็นทองเอกแล้วก็เสน่ห์จันทร์นะครับสองอย่างนี้มันต่างกันยังไงฮะเอาจริงๆเมื่อกี้ผมชิมผมรู้สึกว่าคล้ายกันมากเลยอะ
ใช่ค่ะ จริงๆทองเอกและเสน่ห์จันทร์นะคะเป็นขนมที่อยู่ในเครื่องทอง9อย่างค่ะคือตัวเนื้อของเขาอะค่ะจะเป็นเนื้อตัวเดียวกัน
อืม ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือ1จะมีรูปลักษณ์แล้วก็กลิ่น
อ่า อ่า
ถ้าแปะทองแสดงว่าเป็นทองเอก
ทองเอกอะตามชื่อเลยนะ
ใช่ใช่ทองเอกจะมีกลิ่นมะลิค่ะ ถ้าเป็นเสน่ห์จันทร์หรือที่มีลักษณะคล้ายๆผลลูกจันทร์แบบนี้นะคะก็คือเขาจะมีกลิ่นเป็นผงลูกจันทร์คั่ว
ครับ อืม นี่ แล้วอย่างนี้มันฟิวชั่นยังไงอะครับ
ค่ะ เห็นตัวจุกของเสน่ห์จันทร์นะคะ
ครับ
ถ้าเป็นสมัยโบราณจริงๆ เขาจะเป็นตัวคาราเมลที่เคี่ยวค่ะ
อืม
แต่ว่าในสมัยนี้เขาจะใช้เป็นผงโกโก้ค่ะ
อ๋อนี่คือผงโกโก้เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ดูเผินๆไม่รู้เลยนะว่าเป็นโกโก้นะ
ใช่ค่ะ
มันยังคงมีความเป็นแบบโบราณอยู่นะครับโอเคมาวิธีการทำคือต้องมีอะไรยังไงบ้างครับอุปกรณ์วัตถุดิบ
ใช่ วัตถุดิบง่ายมากเลยค่ะของการทำขนมไทย
ครับ อ่าฮะ
ส่วนใหญ่ก็จะมีแค่น้ำตาล
น้ำตาลนะ
แป้งกะทิ
อ่านี่แป้งอะไรฮะ
อันนี้เป็นแป้งสาลีค่ะ
แป้งสาลีโอเค
ที่เรานำไปคั่วแล้วนะคะ
ต้องไปคั่วก่อนนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีไข่ไก่
อ๋อแล้วอันนี้ก็คือ
อันนี้คือจะเป็นผงโกโก้ค่ะ
อ๋อที่บอก
แล้วก็เป็นกลิ่นมะลิใช่ค่ะ
กลิ่นมะลิ โอเค
เริ่มเลยนะคะเราจะเริ่มจากการทำกะทิค่ะกะทิหรือเรียกว่าน้ำเชื่อมค่ะ
ครับ อ่า ครับ
เราเริ่มจากการที่ใส่น้ำตาลทรายกับกะทิลงไปด้วยกันเลยค่ะ
อืม ครับผมโอเค
มาลองทำเลยไหมคะ
อ่ะ ครับผมเปิดไฟ เอาใส่ก่อนใช่ไหมเพราะว่าอะไรทำไมต้องใส่ก่อนฮะ
ใส่ก่อนค่ะ เพราะว่าน้ำตาลอาจจะไหม้ได้
อ๋อแล้วก็กะทิหมดเลยไหมครับอันนี้ก็คือเป็นหัวกะทิถูกไหม
ใช่ค่ะหมดเลย ใช่ค่ะ แต่ถ้าทำเป็นขนมแห้งอะค่ะหนูแนะนำให้ใช้เป็นกะทิกล่อง
ครับ อ๋อเพราะว่า
เพราะว่ากะทิสดเวลาที่เราคั้นเอง
อืม
เราอาจจะไม่ได้มีความชำนาญในการที่ทำให้หัวกับหางเท่ากันทุกครั้งอ่ะคนเลยค่ะ
อ่า อ๋อโอเค คนเลยนะครับ
คนให้เข้ากันก่อนนะคะแล้วเราค่อยเปิดไฟ
เราค่อยเปิดไฟ เหมือนมันเปลี่ยนหน้าตาไปแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าน้ำเชื่อมที่เป็นยางมะตูมแล้วนะคะ
อ๋อนี่มันจะแบบเหนียวเหนียวอย่างนี้
ใช่คำว่ายางมะตูมค่ะ วิธีการเช็คคืออาจจะใช้ระยะเวลาประมาณ10นาที
ครับ
แต่ว่าถ้าวิธีเราดูอะค่ะ
อ่า ครับ
แบบโบราณเลยเราจะใช้วิธีการที่ปาดขึ้นมาแบบนี้นะคะใช้นิ้วเราดันออกดันออกนะคะ
อ่ายังไง อ่า ค่ะ
ปึ๊บแล้วก็ยืดค่ะ ถ้ามีลักษณะยืดแบบเป็นสายแบบเส้นไม่ขาดแบบนี้ค่ะได้ที่แล้วค่ะ
อ่า ได้แล้วโอ้ต้องเส้นไม่ขาดด้วยนะ
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วเราต้องพักเอาไว้ยังไงไหมฮะหรือว่าก็
ใช่ค่ะ เราต้องพักไว้ให้เย็นค่ะแล้วเราค่อยเอากลับมาทำได้
อ่า
เพราะว่าถ้าเราใส่ไข่หรือใส่แป้งลงไปเลย
โอเค
มันจะสุกค่ะ
อืมโอเคครับผมมา
มา ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะแยกไข่แดงไข่ขาวค่ะ
โอเค การทำขนมไทยเนี่ยมันต้องสูตรแบบเป๊ะๆตายตัวไหมฮะเพราะว่าที่รู้มาเวลาเขาทำเบเกอรี่มันต้องแบบเป๊ะมากเลยนะสูตรผิดนิดนึงคือเพี้ยนเลยอันนี้เหมือนกันไหม
เหมือนกันนะคะแต่ว่าอาจจะมีแบบมากน้อยได้แค่นิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ
อืม อ่า
เดี๋ยวเราจะแยกไข่แดงไข่ขาวนะคะวิธีการแยกนะคะคือเราจะใช้วิธีถ้าตอกไข่ค่ะก็คือเอาไข่มากระเทาะกันแบบนี้
อือหือ
แล้วก็ตอกลงไปเลย เอามือค่ะช้อนไข่ขึ้นมา
อืม
เนี่ยค่ะ
แค่นี้เลย
แล้วก็ใช้นิ้วโป้งนะคะในการที่
ครับ
ดึงไข่ขาวออกค่ะอย่าให้ไข่แดงแตกค่ะดึงไข่ขาวให้ออกมากที่สุดค่ะแบบนี้
ครับ
พอได้แล้วแล้วเราก็เอาไข่แดงค่ะย้ายไปฝั่ง
โอเคอ่ะผมลอง
เชิญเลยค่ะ
เราไม่สามารถต่อไข่อย่างนี้ได้ใช่ไหมฮะ
คือบางทีอาจจะทำให้กระเทาะแล้วไข่แดงแตกตรงนี้ได้มาฝั่งนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อ ครับผมอ่ะผมลองนะ
ได้เลยค่ะ
ผมไปก่อน
ได้เลยค่ะ
แล้วก็เอา
ช้อนเลย
โอ้เห็นคุณหนุ่นทำเหมือนจะง่ายนะแต่มันก็ดูไม่ง่ายนะกลัวไข่แดงแตกมากเลยฮะนี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วค่ะ
ก็ดึงออกก็ดูเพลินๆสนุกสนุกดีนะ
ได้ค่ะ
อ่ะกิ้งไปแต่ไม่ดึงก็ไม่ออกเด้อ
ใช่ค่ะนี่ได้แล้วค่ะ
<laughs> ได้ไหมฮะ
ใช้ได้เล่
นี
ย
ได้แล้ว โอเคอ่ะแล้วก็ใส่เข้าไปในนี้เราต้องใช้ทั้งหมดกี่ใบกี่ฟองครับ
มาเลยค่ะใช่เลยค่ะ 9 ฟองค่ะ
โอเคงั้นเราช่วยกันทำ
เลยค่ะ
โอเคนี่เราแยกไข่แดงออกมาแบบนี้แล้ว9ฟองด้วยกันนะฮะแล้วไงต่อครับ
เดี๋ยวเราจะนำมาผสมกันค่ะ
โอเค
เริ่มจากการที่ร่อนแป้งก่อนเลยค่ะ
อ่า
ใส่ลงไปในนี้
หมดเลยใช่ไหมฮะ
หมดเลยค่ะ
โอเค ร่อนแป้งก็คือ
ใช่ค่ะทำอย่างนี้นะคะวิธีมันจะได้ไม่ฟุ
อ๋อตบตบ
โอเคขนมของเราก็จะเนื้อเนียนค่ะเราอาจจะใช้ตัวมือนะคะค่อยๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
เนื้อเนียน ครับ อืมโอเค อันนี้ต้องบอกว่าเราล้างมืออะไรกันมาแล้วเรียบร้อยนะคุณผู้ชมซึ่งการทำขนมไทยก็คือต้องใช้มือนี่แหละเนาะ
ใช่ หลังจากนั้นเราจะผสมน้ำเชื่อมลงไปค่ะ
ครับ
เราต้องใช้ตะกร้อมือ
อ่า
เดี๋ยวทำหลุมไว้ตรงกลางเลยค่ะ
ทำหลุม
เราต้องใส่น้ำเชื่อมค่ะที่เย็นแล้วนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นแป้งเราจะสุก
ครับ อืม จะสุกโอเค
เราต้องใส่ให้หมดเลยค่ะแต่ว่าเราต้องค่อยๆใส่เริ่มจากการที่เราใส่แบบนี้นะ
เอาหมดเลย อ่า
แล้วเราจะคนค่ะเริ่มจากการคนข้างๆอย่างนี้เพราะว่าถ้าเราคนไปทั้งหมดเลยทีเดียวอะค่ะขนมมันก็จะเป็นก้อนพอเราคนข้างๆอย่างนี้พอมันเริ่มเนียน
อ่า ครับ
เราก็ใส่เพิ่ม
อืม
มาขั้นตอนถัดไปนะคะกรองไข่แดงลงไปเลยค่ะ
โอเค
มันจะช่วยกรองอีกหนึ่งชั้นในการที่ถ้าเราเอาไข่ขาวออกไม่หมด
อืม แล้วก็บี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแต่อย่าแรงมากนะเพราะว่าเดี๋ยวไข่ขาวที่เราอุตส่าห์เหมือนเอาออกไม่หมดนะคะมันจะได้ไม่ตกลงไป
อ๋ออย่างไรนะ อ๋อ โอเค
คราวนี้ละค่ะผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ
ก็ใช้ตะกร้อ
ใช่ใช้ตะกร้อมือค่ะ
โอเคอันนี้ต้องนวลขนาดไหนฮะ
นวลแล้วค่ะเราจะนำมากวนค่ะ
อ่า
เราจะมาเทใส่กระทะเลยค่ะเนี่ยค่ะแล้วก็เป็นกระทะเทฟลอนที่บ้านเราเลย
ธรรมดาเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอเคขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ
กวนค่ะ
อ่า
เราห้ามใช้ไฟแรงนะคะเพราะว่าเรามีไข่
อ๋อโอเค
เราเริ่มวิธีการจับนะคะจับแบบนี้
ครับ
เรามีไข่เราก็จะใช้วิธีการลากแบบนี้ค่ะ
อ๋อนี่คือการกวนที่ถูกต้อง
ใช่
เราหมุนไม่ได้เหรอฮะ
หมุนได้ค่ะแล้วเราก็จะเหนื่อยมาเห็นไหมคะตรงกลางอ่ะมันเป็นจุดที่โดนไฟมากที่สุดแล้วก็ขนมของเรามันก็จะสุกไม่เสมอกันแล้วเราก็จะเหนื่อยด้วย
อ๋อ ครับ อืม
เพราะว่าพอมันเริ่มสุกมันจะเป็นก้อนโดแล้วก็วิธีการลากไปแค่นี้ค่ะ
อ่า งี้ดีกว่า
ดันขึ้นดันลงขึ้นเป็นสลับฟันปลาค่ะแบบนี้
อื ม
เริ่มเลยค่ะ
โอเค อุ้ยเป็นก้อนแล้วครับเนื้อเดียวกันแล้วฮะ test ยังไงครับ test
ใช้ตัวฝ่ามือนะคะแตะไข่ตึ้งขึ้นมา
ครับ
เห็นไหมคะติดไหมคะ
อุ้ย นิดนึง
นิดนึงก็นวดต่อค่ะนิดนึงนวดต่อค่ะ
นวดต่อ
ติดไหมคะ
ไม่ติดแล้ว
ไม่ติดคือสุกแล้วค่ะ
อ๋อสุกแล้วเรียบร้อยอ่ะปิดไฟ
ใช่ค่ะปิดไฟนะคะแล้วเราก็เอาขึ้นออกจากกระทะได้เลยค่ะ
ครับโอเคอ่ะหลังจากที่แป้งเรากวนจนสุกแล้วแล้วก็ไปทิ้งไว้ให้เย็นใช่ไหมฮะก็จะออกมาเป็นสีสันแบบนี้
ใช่ค่ะ
นี่มันจะมีความเหลืองมากกว่าตอนที่เรากวนเสร็จใหม่ๆนะอ่ะแล้วไงต่อครับ
เดี๋ยวเราจะมาแบ่งค่ะใส่กลิ่นแบ่งเป็นทองเอกและเสน่ห์จันทร์
อ่ะ โอเคได้ลักษณะเหมือนแบบดินน้ำมันเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นกลิ่นมะลินะคะที่ไว้ใช้ในการทำขนมไทย
ครับผม อืมเราใส่เยอะไหมฮะนิดเดียว
นิดเดียวค่ะ
ใช้มือนวดเลยนะครับ
ใช้มือนวดเลยค่ะ
อันนี้เราย้ำว่าล้างมือมาแล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งการทำขนมไทยแบบนี้จริงๆเราไม่ควรใส่ถุงมือใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรอะครับ
ใส่ถุงมือได้แค่บางตอนค่ะแต่ว่าขั้นตอนนี้มันเป็นขั้นตอนการนวดถ้าใส่ถุงมือบางทีอาจจะเป็นรอยถุงมือค่ะเสน่ห์จันทร์ของเราอาจจะไม่กลมเนียน
อืม อืม ไม่อืม
เน้นวิธีการล้างมือบ่อยๆดีกว่าค่ะ
อืมดีกว่า
อันนี้นะคะแล้วเราจะปั้นก้อนเนี้ยค่ะโดยการที่ใช้ฝ่ามืออย่างเดียวเลยนะกดแล้วก็นวดให้กลมค่ะอันนี้แบบนี้ค่ะเสร็จปุ๊บเอาด้านที่เนียนนะคะขึ้นข้างบนอย่างนี้เลยแล้วเราก็จะมีไม้พิมพ์
อือฮึ ครับ
แบบนี้นะคะการที่หนุ่มบอกว่าให้เนียนนะคะเพราะว่าเราจะเอาด้านนี้เนียนที่สุดยัดลงไป
อืม อ่า
เพื่อที่ว่าให้ลายเขาชัดค่ะแล้วเราก็ต้องใช้ตัวมือนะคะ
กด
กดเข้าไปค่ะมันจะมีส่วนที่มันเกินออกมาเราก็ใช้ไม้พายค่ะแบ่งครึ่งตรงนี้เลย
อืม อ่า อ่าฮะ
ดันออก
อ๋อปาดออก
ปัดออกค่ะปัดออก
อืม
เราไม่ต้องการให้มันเกินเพราะว่าถ้าเกินขนมของเราก็จะไม่สวย
ครับ ไม่สวยอืม
แล้วเราก็เอียง 45 องศาแบบนี้นะคะแล้วก็เคาะค่ะ
นี่ออกมาแล้วเรียบร้อยทองเอกนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่ายังไม่เสร็จ
แต่ยังไม่เสร็จนะเพราะว่ายังไม่มีทอง
ใช่งั้นเดี๋ยวเรามาแปะทองกันทองคำเปลวนะคะจะเป็นทอง 100% ค่ะก็คือจะเป็นทองที่สามารถกินได้
อ่า ครับผม
สามารถหาซื้อตามร้านสังฆภัณฑ์แล้วบอกเขาได้เลยว่าเอา 100% จะเป็นแผ่นทองแบบนี้
ครับ
งัดเขาเข้ามาค่ะ
อืม
ปึ๊บปึ๊บก็วางเลยค่ะปึ๊บแค่แปะแค่นี้ค่ะ
อ่าเสร็จแล
ใช้
ว่ สวยงาม เย้เรียบร้อยแล้วครับแล้วนี่ก็คือขนมทองเอกเย้ อันนี้กินได้เลยไหมฮะ
กินได้เลยค่ะ
กินได้เลยนะ อืมกินจริง
แต่สัมผัสจะไม่เหมือนตอนแรกที่กินนะคะ
อืม อันนี้มันจะมีความหนึบหนึบกว่า
ใช่ค่ะเพราะว่าอันเนี้ยแบบสดใหม่เลยค่ะ
อืมมาต่อไปเสน่ห์จันทร์
เราจะทำเหมือนเดิมเมื่อกี้เราใส่กลิ่นมะลิอันนี้เราก็จะใส่ผงลูกจันทร์ค่ะ
ครับ โอเคใส่หมดเลยไหมฮะ
ใส่หมดเลยค่ะ
อ่า
หลายที่จะไม่ใส่นะคะเพราะว่าบางคนเขาจะรู้สึกว่าเด็กไม่สามารถกินได้เพราะว่ามันมีกลิ่นคล้ายๆเหมือนเป็นเครื่องเทศค่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
อย่างที่นุนบอกตอนแรกว่าตัวจุกค่ะเราจะผสม
อืม
ตัวผงโกโก้เข้าไปดังนั้นคือเราจะแบ่ง
ครับผมครึ่งหนึ่ง
ไม่ถึงครึ่งกันค่ะนิดเดียวพอ
นิดเดียว
ตัวนี้ค่ะนิดเดียวพอแต่เราจะมาใส่ผงโกโก้ค่ะ
ใส่โกโก้โอ้นี่ก็หอมขึ้นมาอีกนะเนี่ย ได้ไหมฮะอย่างนี้
ได้ค่ะเนื้อเสน่ห์จันทร์จะเป็นเนื้อที่ปั้นยากกว่าทองเอกค่ะเพราะว่าเขาไม่มีพิมพ์
ครับ อืม
เราจะต้องปั้นให้เนียนมากกว่าตัวทองเอกดังนั้นคือก่อนที่จะปั้นค่ะอาจจะต้องนวดก่อนเพื่อให้เขานิ่มแบบนี้ค่ะ
ครับ ปั้นกลมๆเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ
ครับ
เราก็ใช้นิ้วก้อยค่ะในการแตะเข้าไปเขาให้เขานิดนึงค่ะแบบนี้ปึ๊บเพื่อที่ว่าให้เขาไว้สำหรับรองรับตัวจุกตัวคั่วค่ะ
อ๋อ โอเค นี่ประมาณนี้
ใช่ค่ะแบบนี้เลย
โอเคครับอ่ะต่อมาทำคั่วกันใช่ไหมฮะ
นี่ค่ะคั่วค่ะเราก็จะใช้ไม้นวดนะคะนวดให้คั่วแบบนี้เลยเขาจะมีตัวกดค่ะซึ่งเป็นรูปดอกไม้น่ารักบางที่เขาอาจจะทำเป็นรูปดาวทำดอกไม้สวยๆแล้วแต่เลย
อ่า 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 แล้วแต่เลย
เราก็คือกดไปแค่นี้ก่อนเลยอย่าเพิ่งกดปั๊มนะ
อืม ครับ
กดตัวนี้แล้วก็ถูค่ะ
อื
เพื่อให้มันติดมาเป็นแบบนี้ก่อน
ม อ่า
แล้วเราก็เอามานำมาวางตรงนี้และหนูค่อยๆกดค่ะปั๊มเข้าไปปึ๊บมาอย่างนี้
ลงไป อ๋อนี่ <laughs> ลงไปแล้วเรียบร้อย
พอได้แล้วเสร็จเราก็จะเอาตัวไม้นะคะกดลงไปแบบนี้ค่ะ
ครับ อ่า
แล้วก็ค่อยหมุน นิดนึง
แบบเหมือนลูกจันทร์ size mini นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมลอง
เรียบร้อยค่ะ
เย้เสร็จแล้วครับนี่อันนี้คือเสน่ห์จันทร์ครับผมนี่สวยงามกินได้เลย โอ้และนี่คืออะไรครับ
อันนี้จะเป็นขั้นตอนอบควันเทียนค่ะ
ให้มันหอมมากขึ้น
ใช่ค่ะ
ควันเทียนที่เราก็ไปซื้อมาจากไหนได้บ้างครับ
ควันเทียนนะคะจะมีหลายที่เลยค่ะในวังจิตรลดาก็สามารถซื้อได้หรือว่าตามร้านต่างๆที่เหมือนเราชอบกลิ่นนะคะ
อื ม อืม
วิธีแนะนำในการดูก็คืออาจจะเลือกเทียนนิดนึงเทียนอาจจะมีราคาสูงหน่อยนึงนะถ้าเราเลือกเทียนที่มีราคาที่แบบต่ำมากๆอะค่ะอาจจะแบบว่าไม่มีดอกไม้ไม่มีกลิ่นหอมเนี่ยค่ะใช่
ครับ อืม อ่าไม่หอมโอเค
ขั้นตอนการจุดควันเทียนอาจจะยากนิดนึงนะคะก็คือตัวเชือกค่ะอาจจะต้องติดไฟแล้วก็ตัวเนื้อเทียนนะคะต้องละลายใช้ระยะเวลามันนิดนึง
อ่า
เราจะมีกรรไกรหรือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ไว้สำหรับในการเขี่ยเทียนค่ะเขี่ยเพื่อที่ว่าให้ไฟมันติดมากขึ้น
อือฮึ อ่านี่เป็นเทคนิคนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ดูเห็นไหมคะว่าพอลงมาค่ะมันจะมีความไหม้ของตัวเนี้ยค่ะถ้าสมมุติว่ามันไหม้เยอะอะค่ะหรือว่าเป็นเทียนที่เราใช้มาบ่อยแล้วเราก็คอยเขี่ยออกนะคะเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยแหละมันจะทำให้ขนมของเราเหม็นไหม้
อืม ครับ อืม อ่า อ๋อ
ถ้าตัวเนื้อเทียนนะคะมีความแบบเดือดเดือด
อ่า
แสดงว่าติดแล้วใช่
ใช้ได้แล้ว อ่าโอเคแล้วอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ค่ะ ได้แล้วค่ะเดี๋ยวดุนจะพัดนะคะแล้วก็ให้ปิดฝา
โอเค ครับ โอเค
1 2 3ระวังนะคะ ปิดฝาเลยค่ะ
เนี่ยมันมีควันขึ้น อบอวนเข้าไปในนี้
ลักษณะนะคะถ้าควันพุ่งออกมาไม่หยุดแบบนี้แสดงว่าจุดเสร็จแล้วค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าใส่ลงไปปิดฝาปุ๊บควันหายไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะแสดงว่าขนมไม่มีกลิ่นค่ะเราจะใช้วิธีการอบแบบนี้ค่ะขั้นต่ำ20
อืม
นาทีค่ะหรือข้าม้คืนไปเลย
โอ เอาละครับระหว่างที่เรารออบควันเทียนกันอยู่นะฮะเดี๋ยวมาคุยกันต่อนิดนึงนะครับอันนี้คือเสร็จแล้วพร้อมขายได้เลยนะครับเราขายยังไงได้บ้างครับ
ค่ะ เราจะขายชิ้นละ12 บาทค่ะค่ะแล้วก็ขายเป็นกล่องค่ะมี6 ชิ้น
อ่า อ่า อ่า
12 ชิ้นค่ะ
ครับผมก็คือจัดเซตแล้วแต่เราเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวให้คุณหนุนนะฮะในฐานะอาจารย์สอนผมทำขนมวันนี้ฝีไม้ลายมือเป็นไงบ้างครับพอที่จะไปทำขนมไทยขายกับเขาได้บ้างไหมฮะ
ทำได้ค่ะทำเก่งนะคะแล้วก็ขนมไทยอ่ะมันทำไม่ยากค่ะสามารถทำได้ถ้าอยู่คอนโดก็สามารถทำได้
ครับ อ่า ทีนี้ถ้าเกิดคนที่อยากจะเริ่มทำเนี่ยฮะอุปสรรคที่จะต้องเจอเลยในช่วงแรกๆคืออะไรบ้างฮะ
เขาคิดว่าอุปกรณ์มันทำยากค่ะ
อ่า
แล้วก็แค่มีความรู้สึกเหมือนถ้าเป็นขนมไทย
ครับ
มันต้องเรียบร้อยมากแล้วก็ทำยากมาก
อืม
ความคิดของเขาจะเป็นแบบนั้นค่ะเลือกเมนูค่ะเลือกเมนูเป็นสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับนักเรียนค่ะเพราะว่าถ้าเป็นนักเรียนต่างชาติเขาก็จะเลือกในสิ่งที่อร่อยที่สุดแต่ถ้าเป็นนักเรียนไทยจะเลือกในสิ่งที่ยากที่สุด
ใช่ อ่า ครับ อืม อ่า อ๋อเหรอฮะมาเรียนทั้งทีต้องให้ได้แบบคุ้มที่สุดเลยสวยที่สุดยากที่สุด
ใช่ค่ะ ใช่ สวยที่สุดยากที่สุดแต่มันอาจจะเป็นเมนูที่ขายยากมากที่สุดก็ได้ค่ะ
อ่า อ๋อเป็นไปได้เพราะว่าพอมันยากมันสวยราคาก็อาจจะสูงหน่อยอาจจะขายได้ยากหน่อย
ใช่ค่ะ หนูแนะนำให้เริ่มจากทองเอกเสน่ห์จันทร์เนี่ยแหละค่ะนอกจากจะทำไม่ยากอีกอย่างหนึ่งคือดูมีราคา
อ่า อืม ใช่
แล้วก็ดูเหมือนว่าเราเก่ง
ใช่
ใช่ค่ะ
อันนี้จริงไปขายได้นะฮะหรือว่าใช้ในงานมงคลงานแต่งงานงานบวชอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย อันนี้ดีมากๆนะครับแล้วคนที่อยากจะมาทำอาชีพนี้นะฮะจะต้องมีทักษะหรือว่าคุณสมบัติอะไรยังไงบ้างครับ
ใช่ ไม่ต้องมีพื้นฐานการทำขนมมาก่อนเลยก็ได้ค่ะแค่รู้สึกว่าเปิดใจในการยอมรับในการที่ว่าตัวเองจะมาลองทำขนมไทยทางเราก็สอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะเพราะว่าการเรียนขนมอะค่ะการที่ไม่รู้มาก่อนเลยดีกว่าที่รู้มาก่อนเยอะๆค่ะ
อืม อืม ดีกว่า เออก็จริงนะแล้วในมุมของคุณหนุ่นเองฮะในฐานะที่เราทำอาชีพนี้มองว่าอาชีพนี้มันยังไปได้อีกไกลแค่ไหนยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าการอาชีพการขายขนมไทยค่ะไปได้แค่หนึ่งคือไม่ท้อแล้วก็มีไอเดียในการที่พัฒนาของขนมไทยไปเรื่อยๆ
อืมอืม ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่สำคัญที่สุดคืออย่าไป ลดความสำคัญของขนมไทยค่ะถ้าเราลดความสำคัญคือทำให้เราลดราคา
อืมอืม อืม
ลดต้นทุนขนมก็จะไม่อร่อย
อืม แล้วความภาคภูมิใจในการทำอาชีพนี้อยู่ที่ตรงไหนฮะ
รู้สึกว่าเหมือนเราเป็นคนรุ่นใหม่ด้วยค่ะแล้วเราก็เหมือนมีความอดทนในการที่จะอนุรักษ์ขนมประเภทนี้ค่ะไว้ทั้งเป็นขนมไทยโบราณที่เราไม่ได้รู้จัก
อ่า ครับ อืม
แล้วก็เราอาจจะไม่เคยได้กินแบบชาววังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แค่เรารู้สึกว่าเราตั้งใจทำในการที่ทำให้มันออกมาอร่อยแล้วก็ให้มันเข้ายุคเข้าสมัยแล้วก็เราอาจจะเป็นร้านขนมไทยหนึ่งร้านที่มันมาจากคนรุ่นใหม่แล้วก็เหมือนพัฒนามาจากในตัวของเราเองถ้าดูจากสมัยแต่ก่อนประมาณ5ปี6ปีที่ผ่านมาก็ถือว่าเรามาไกล
อืม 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 อ่า โอเคนะฮะมาถึงเวลาที่จะเปิดนี่ละอบควันเทียนออกมาจะเป็นยังไงนะครับหนึ่งสองสาม
นี่ค่ะ
ว้าวหูยควัน หอมมากเลยครับหอมมากจริงๆนะฮะอันนี้คือเราผ่านการอดควันเทียนมาแล้วเรียบร้อยนะครับชิมนะฮะ อืม
หอมกว่าเดิม
หอมกว่าเดิมเยอะ
ค่ะ
สุดท้ายนะครับเดี๋ยวให้คุณหนุ่นฝากไปถึงคุณผู้ชมแล้วก็น้องๆครับที่ดูรายการของเราไปแล้วอาจจะมีความสนใจในการทำอาชีพขนมไทยฟิวชั่นแบบนี้ฝากคำแนะนำหน่อยฮะ
ค่ะถ้าสนใจในการทำขนมไทยนะคะก็คือ1ต้องมีใจรักค่ะแล้วก็เราใส่ไอเดียแต่ว่า1คืออย่าลืมความเป็นเอกลักษณ์ของขนมไทยแล้วก็ถ้าใส่ไอเดียเข้าไปมันก็เพิ่มความน่ารักเพิ่มความอร่อยเพิ่มความสมัยใหม่ให้กับขนมไทยแต่แค่นี้ขนมไทยก็จะไม่หายไปแล้วค่ะ
เยี่ยมเลยนะฮะเนี่ยฮะจากเสน่ห์ของขนมไทยที่มีมาแต่โบราณโบราณนะครับก็ใส่ความรักความเอาใจใส่ไอเดียแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ลงไปนะครับก็กลายมาเป็นขนมไทยฟิวชั่นที่สามารถต่อยอดจากสิ่งที่มันดีอยู่แล้วแต่ว่าทำให้มันมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นแล้วก็เข้าถึงคนรุ่นใหม่รวมไปถึงชาวต่างชาติได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหนุ่นมากๆเลยนะครับที่มาสอนการทำขนมไทยฟิวชั่นในวันนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละครับวันนี้หมดเวลาของโรงเรียนนานาช่างแล้วนะครับครั้งหน้าครับจะพาน้องๆแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยไปค้นหาตัวเองจากอาชีพอะไรกันอีกนะครับต้องคอยติดตามนะครับวันนี้ผมจะโลธนพัฒน์และคุณหนุ่นต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค
บาย รู้สึกยังไงที่ได้มาทำขนมไทยในวันนี้นะฮะต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับที่ได้ลงมือทำขนมไทยจริง ๆ แบบนี้คือปกติแล้วเนี่ยเป็นคนชอบกินขนมไทยอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็รู้สึกว่ากรรมวิธีขั้นตอนต่างๆ ของการทำขนมไทยเนี่ยมันต้องยากต้องละเอียดแล้วก็ประณีตแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นขนมโบราณแต่พอมาทำปุ๊บเฮ้ยมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดอะนะฮะคืออุปกรณ์ต่างๆครับมันก็สามารถหาได้ง่ายๆ ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับรวมไปถึงวัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่มีอะไรยากเลย แต่ที่สำคัญนะฮะมันอยู่ที่ความตั้งใจ แล้วก็อาศัยระยะเวลานะครับในการกวนแป้งนะครับในการรออะไรต่างๆ นานา แล้วก็ฝีมือนิดๆหน่อยๆนะครับในการปั้นให้สวยงาม ก็รู้สึกว่าสนุกดีครับ แล้วก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ครับ
เคล็ดลับความสำเร็จนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของความใส่ใจค่ะ เป็นเรื่องของความใส่ใจในการที่เลือกวัตถุดิบในการที่จะให้ลูกค้ากินค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของความอดทนค่ะ เพราะว่าการสร้างธุรกิจหรือว่าการทำขนมไทยกว่าจะสร้างแบรนด์ขึ้นมาค่ะ มันต้องใช้ระยะเวลาค่ะ